สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันครับ มื้อนี้ได้ของแซ่บอีสานบ้านเฮาอีกแล้วครับพี่น้อง ก้อยขมใส่กับซอยจุ๊ครับ ได้ผ้าขี้ริ้วกับเนื้อสดมา ใส่กับแจ่วเพี้ยบีสดขมอำลำดีขนาดเนาะ แกล้มผักหลายๆ ได้หมากลิ้นไหม้มากินกับทั้งนี้ครับ มากับน้องเมียครับพี่น้อง มาทั้ง สปป.ลาวพุ้นล่ะครับ บ่าวหยัง บ่าวพรบ่
ครับ
โอ้ย คักขนาดมื้อนี้ มากินก้อยใหม่เนาะ
ครับ
ใส่กับข้าวเหนียว กองข้าวน้อยครับ เนี่ย ตอนนี้นี่ โอ้ย คักขนาด มา มา ลุย แซ่บๆ ใส่เลย โอ้ย เว้าหลายคอแห้ง มาพี่น้องมา อื้อหือ เอาแม่ คักขนาดเลย อุ้ย คือขัวใส่ขัวแต่เฮาแม่
แซ่บครับ
มาพี่น้องมา แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บๆ เหมือนกัน มักขมคักจ้ำนี่ ผ้าขี้ริ้วทั้งนี้ เนื้อสดทั้งนี้ ถึงบ่เดียว นั่นละ เอาคำยังไง นี่จังเดียว
คัก
นี่
แซ่บ
แซ่บปะ
ครับ
จังซี่ มาพี่น้องมา
แกะข้าวกัน
อื้อหือ ได้หมากลิ้นไหม้มาหน่วยหนึ่ง แบ่งกันคนละครึ่ง เอา ใส่จังซี่เลย มาพี่น้องมา นี่ บนหมากขนาดนี้มันหมากลิ้นไหม้นี่แหละ อุ้ย โอ้ แซ่บๆ นำกัน โหระพาบ่ หอมๆ
ครับ
งามนี่ขนาด ขัวใส่ขัว มีลูกโดดพร้อมอยู่เนี่ย มาพี่น้องมา ครับผม
ลูกโดดครับ
คักอยู่บ่
คักครับ
มันขมหมดจำเอาแก้วนั่นล่ะ นี่ผ้าขี้ริ้ว โอ้ ลองคักมันก็ดู มาเด้อพี่น้องมา แซ่บๆ นำกัน มันจะเปิดร้านได้ปะ
ครับ แซ่บครับ
เปิดร้านขายลาบ
ครับ
คือบ่
คืออยู่ คำใหญ่ๆ
น้องนุ่งมาเที่ยวหาครับ อยากกินก้อยพะนะ จัดให้ตัว เป็นไงล่ะครับ คักขนาด มา
คำใหญ่ๆครับ
กินซอยจุ๊ยำเด็กคือหอดปลาถอยมัน ปลาสอมาเนี่ยมาเที่ยวครับมาจากสปป.ลาวไปหน่อย บ่าววันจัดให้ซอยจุ๊นี่เรามากขนาดเลยครึ่งกิโลเรากินมันผู้เดียว เนื้อ อืม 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 ยืมตัวไปเลย ผมได้ขม
ขมลำครับ
อืม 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 เรื่องหันสดเอาผักขี้ริ้วก็จังคักเลยวะ เอามือแล้วเนี่ย อืม โอ้คักขนาดเพิ่นนะ อืม ฝาก FC ทั้งบ้านทั้งสปป.ลาวกดไลค์ให้แหน่
ครับ
ฝากแหน่ ฝากด้วย บ้านคำเทาคนบ้านคำเทา
ครับ
ฝากกันด้วย
ผักเป็น
<laughs> เราบ่เก่งครับพี่น้องครับเดี๋ยวฝากพี่น้อง FC ทั้งสปป.ลาวด้วยเนาะแถว บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลกะฝากแน่ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับพี่น้องเด้อ ครับขนาด แซ่บ คือบักสองสาวเข้าไปออกหมูวีว่ะ คักขนาดนี้สมพร
เริ่มเมาได้ก่อย
เฮ้ยคือบางสันเมาเนื้อบ่
เมาเหล้า
เอาเรื่องไหนมาห่วย มันได้บ่นี่สองคน
เบิดครับ
หมดบ่เอาให้หมดเด้อ
เบิด
ตึงอันนี้แซ่บผักกิโลกินเป็นบ่
เป็นครับ
ไอ้ว่ามันกรอบเราสดเอาเลยกรอบดีขนาด
คำใหญ่ๆเลย แซ่บคักอีหลี
ขมๆใส่ขมเนาะ
ขมลำคักอีหลี
ติดใจผ้าขี้ริ้วว่ะ
ครับ
เนี่ย ใส่เลยเหรอ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
กรอบเยอะนะ
คักอีหลี
คักปะ
คักครับ
กรอบดีขนาด โอ้ ใส่แจ่วขม โอ้ ขันไล่ขันยังไงก็ดู โอ้ อื้อหือ แซ่บ ซดเอาเนี่ยพัน ซดเลย นั่นล่ะ ยันเหมือนซดคำยังไง อื้อหือ
คัก ขมคัก
อ้อ ไอ้ละเผ็ด ถืกลูกโดดหลายดอกเลยเด้ ออกหูวี พ่อเจ้า พ่อเฒ่าจุเนื้อผู้เดียวหมดครึ่งกิโล
ครับ
เอามาครึ่งกิโลเหมือน คันเอามาเป็นกิโลคือสิหมดเป็นกิโล เรามาคักดีพอ เอา คักขนาด
คมลังครับวันนี้พี่น้อง
อื้อหือ ฮะ อื้อหือ กรอบดีปะ
ครับ
สดเอา ทำยังไง
ครับ คักอีหลี
คูณสองคูณสามหลบอย่างพรเอ้ย เนี่ย
ขมครับ
โอ้ มันจะมาบัง มันบังถ้วยแก้ว ยกขึ้นมานี่ นั่นน่ะ สดเอาไปเลย อื้อหือ พี่น้องเมืองเราก็จัดนะครับ เดี๋ยวแซ่บ โอ้ สุดยอด โอ้ เอา ลุย ลุยเลยตามบาย อยู่เหรอ
แซ่บคักอีหลี สุดยอดเลย
เพิ่นแหละ ผมว่าอยู่บ้านเนื้อควายหรือเนื้องัว
เนื้องัว
เอาเนื้องัวบ่
ครับ
มันบอกพื้นเนื้อควายกับเนื้องัวอันใดแซ่บกว่ากัน
เนื้องัวครับ
บ่
ครับ
โอ้ คักขนาด โอ้ อยู่แล้วครับพี่น้อง บัดนี้สิให้บ่าวพรเป็นผู้เก็บให้หมดเลย บัดนี้ เอา บัดนี้บ่าววันกับบ่าวพรก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันสิยาวเกิน มันสิยาวเกินเนาะครับ แซ่บๆ นำกันเบิ่งแล้วก็จัดที่ได้แซ่บเนาะ อันนี้สิให้บ่าวพรต่อเรียบร้อยเลยครับ เอา มื้อนี้บ่าววันกับบ่าวพรก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ